เดี๋ยวเรามาดูพี่ม่วงกันดีกว่านะคะเขาจะจั่วหรือเขาจะน็อกนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันถ้ายังไม่น็อกนะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้น็อกเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่าเราจะจั่วอะไรได้นะคะจะเข้าอีรอบก๊อบแก๊บบนมือเราหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าจะจั่วดัมมี่ได้หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปจั่วกันก่อนเลยนะคะจั่วอะไรขึ้นมาอ้ายทุกคนหาจั่วเจ็ดใจขึ้นมาทำไมก่อนนะทุกคน ไม่เป็นไรเราก็ทิ้งไปเลยจ้ะ10ใจจ้ะโง่ไหมเอ่ย ไม่โง่แล้วนะ10หมดแล้วเอ้าไพ่หมดจ้ะทุกคนไพ่หมดแล้วนะคะตอนนี้นะทุกคนไม่มีใครนอกแน่นอนเพราะว่าไพ่หมดนะคะดัมมี่ตันนั่นเองนะทุกคนไม่เป็นไรวันนี้นะคะไม่น็อกแต่ได้แต้มเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเราจะได้แต้มเท่าไหร่บวกมาเท่าไหร่จ้ะโอ้ได้แต้ม145บวกมา66บาทเห็นไหมทุกคนคะไม่น็อกก็ได้เงินนะคะแค่แต้มเยอะนะคะยังไงก็ได้เงินแน่นอนเนาะ